สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดมหาสารคามดังนี้ วันนี้เวลา 8:18 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังมหาวิทยาลัยมหาสารคาม อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2554 ถึง 2555 ซึ่งสภามหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โอกาสนี้ได้พระราชทานรางวัลพระธาตุนาดูนทองคำแก่บุคคลที่สร้างคุณงามความดีทำคุณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ 5 คน พระราชทานรางวัลเชิดชูเกียรตินักวิจัยดีเด่น และผู้ให้บริการวิชาการดีเด่น 4 คน พระราชทานทุนภูมิพลมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประจำปี 2555 จำนวน 33 ทุน พร้อมกับพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆ ทั้งในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จำนวน 9,227 คน ในการนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาความว่าการศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้น ย่อมจะทำให้บัณฑิตมีความรู้ในสาระสำคัญ 2 ประการด้วยกัน